กำไลหยกสีที่คุณเห็นอยู่ตอนนี้ถ้าเป็นของแท้นะไม่ต่ำกว่า 10 ล้าน เขาบอกกันว่าถ้าเราเคาะเสียงหยก เราจะรู้ว่าอันไหนหยกแท้อันไหนหยกปลอมสองวงนี้เป็นกำไลหยกย้อมสีมาฟังเสียงกันนะครับ จำเสียงไว้ให้ดีนะครับ ส่วนกำไลสองวงนี้เป็นหยกสีแท้ธรรมชาติ ฟังเสียงกันครับ
และผมจะมาเคาะกำไล2ชุดนี้คุณฟังอีกครั้งหนึ่งแล้วมาทายกันดูครับว่าอันไหนจะเป็นหยกแท้หยกปลอม
พร้อมที่จะฟังเสียงไปด้วยกันหรือยังครับ เริ่ม เสียงที่คุณได้ยินอยู่ตอนนี้ คิดว่าเป็นหยกสีธรรมชาติ หรือว่าคิดว่าเป็นหยกย้อมสี ลองทายกันดูครับ กล้องค่อยๆเลื่อนมาที่มือผมเลยครับ ค่อยๆสไลด์ไปเลยครับ ซูมเข้าไปเลยครับ ซูมเข้าไปเลยครับ สรุปแล้วมันคือ หินที่คล้ายหยกนั่นเอง วิธีนี้นะครับไม่สามารถใช้ตรวจสอบหยกได้ เสียงที่คุณได้ยินเมื่อกี้คุณก็ยังไม่รู้เลยว่าอันไหนเป็นกำไลหยกแท้ ไหนหยกย้อมสี หรือว่าหินคล้ายหยกกันไหมครับ ไม่มีใครเดาออก เพราะว่าถ้าเป็นหินที่คล้ายหยกแล้วมีความหนาแน่น